วันนี้ผมจะสาธิต hang up นะครับ ผมปฏิวัติจะสาธิต hang up ของแอมเวย์นะครับ ใช้ยังไงนะครับ ตอนนี้ผมความสูงที่ 171 หรือ 175 เซตมาที่ set high นะฮะ set high นะฮะ นี่ set angle คือเซตมุมนะฮะ set angle เซตมุม นี่ล็อก angle นะครับ อย่างนี้ครับ เข้าไปอย่างนี้อ้าวยืนตรงก่อน ตัวนี้ตัวดึงล็อกขานะ ขึ้นลงงี้ เข้างี้นะฮะ เข้างี้หรืองี้ก็ได้นะครับ
อ่า
อย่างนี้ก็ได้แล้วบิดงี้
บิด ขึ้นขานี้
ขานี้
อ่า
ขานี้บิดงี้
แล้วตั้ง
แล้วดึงตัวนี้
ไม่วางให้มันล็อกขาก่อน
วางนี้ล็อกขาก่อนนะฮะ
ไม่คุณต้องให้มันมาอย่างนี้ก่อน ดึงก่อนดึงก่อน
โอเค
โอเค
โอเค ได้แล้ว
ไม่น่าอยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้ว อยู่แล้วเนี่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่นะโอเค มีคนช่วยเช็คอีกทีหนึ่ง
ต้องถอดรองเท้า นี่ไงมันติดนี่ไง มันไหลต้องเข้าข้อเท้านะ
ให้มันเข้าข้อเท้า
เข้าแล้ว
ต้องชิดเลยนะครับ
เข้าแล้วเนี่ย ไม่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่อยู่แล้วครับห่างต้องลงไปอีก
เออ
ติดรองเท้า
นี่อยู่แล้วเนี่ย
โอเค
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 โอเคครับ
อ่า
หายนี่โอเค
ได้นอนเลยครับ
นอนเลยโอเคนี่พร้อมใช้แล้ว
ค่อยๆมือ
ค่อยๆไปทีละข้าง
ค่อยๆไปทีละข้าง เออ
โอเคใช้แล้ว
มือนี้มา
ค่อยๆยก
มือนี้ มือนี้
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
มือนี้เหมือนเดิม เออ นะแล้วก็ดึบกระดึบเหมือนกินเกลือ
นี่มันติดมันติด
อ่า
อันนี้แค่อันนี้เบื้องต้นต้องล็อกนี้ไว้ก่อน
แล้วกลับลงล่าง
เหมือนเดิม ขึ้นงอเข่า งอเข่าแล้วก็ดึงตัวนี้
งอเข่าดึงก้นลงไป
ดึงก้นลงไป ดึงลงไปเลยครับ ดึงหัวอย่าขึ้น
อ๋อ
ขึ้นแต่ก้น ทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ย เลี้ยงด่างเลี้ยงด่างเงี้ย
การปรับสมดุล
เออ
โดย
การปรับสมดุลนะ
ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกดึงตัวเรา
มีเพิ่มช่วยอธิบายนะครับนี่ออฟโตโซ่ครับ
ทีนี้เอาแขนเหมือนเดิม
You get the good deal and then show me.
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น นี่ไปจับตรงนู้น แล้วก็บิด บิดอันนี้ตรงๆบิดนี่นะมันจะดึงตรงนี้
บิดเอวไป
บิดเอวไป
บิดจากซ้ายไปขวา
เนี่ยถ้ากระดูกทับเส้นตรงนี้นะมันซ้อนกันนะมันจะกึบกึบเลย
โอ้
เห็นไหมครับ
อันนี้ก็ขวาจากขวามาซ้าย
ทางนี้ มันนี้เหมือนเดิม
อ๋อ
ดึง
ดึงไป
แล้วก็เอามือนี้มา ทำตรงๆ
ครับตรง
แล้วก็ขยุบขยุบตรงนี้ให้มันดึง
project แล้วให้ฟังเพราะว่าเขาเป็น
แล้วก็ขึ้น
big name กับ
ขึ้นทีละมือ จับ ขึ้นนี้
Maybe we talk a little bit some
งอเข่า
Yeah.
หัวอย่ายก
if we can done.
หัวอย่ายกงอเข่างอเข่า งอปุ๊บมันจะกลับมาที่เดิม
Have something to read.
เออเห็นไหม
For your back
Yes, my
หายใจลึก
backache. Yeah.
Yeah.
แล้วก็ทำใหม่อีกรอบ
Make the
ทำอย่างนี้อีกรอบ
stretch out.
Yeah.
ก็เรียกว่าที่ออกกำลังกายเหนือออกกำลังกาย จะทำแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้เลือดลงสมอง
โอเครู้เรื่องใช้ประมาณนี้
หน้าแดงแล้วเนี่ย พอแล้วกลับ เฉยๆนะให้มันอยู่แบบเนี้ย งอเข่าหน่อยงอเข่าหน่อย เรื่องนี้ไม่หัวอย่ายก
โอ้อย่ายกเลยให้อย่าเพิ่งยกเลยนะ
อย่ายกอย่ายก อย่ายกครับอย่ายก
อ๋อวิธีทำง่ายๆนะเนี่ย
ง่าย
ภาพบำบัดรักษา พูดถึงขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ครับรักษาเลยครับไม่ใช่บำบัดอย่างเดียว
กายภาพบำบัดนะท่านที่กำลังมีปัญหาลักษณะนี้ก็
ใช่ครับ ถ้ากระดูกทับเส้นอะไรเนี่ยมันจะนั่นหมด
ช่วยคลายบรรเทายืดออกมานะ
ใช่
โอเครู้เรื่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเค